สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ก็ช่วงนี้นะคะ จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกๆ ค่อนข้างเยอะทีเดียว ทั้งพระจันทร์ทรงกฎซ้อนกันนะคะ สามอัน สาม สามวง แล้วก็เอ่อภัยธรรมชาติด้วยนะคะ ก็เอ่ออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าประตูมิติระหว่างโลกมนุษย์ โลกสวรรค์ภพบาดาลที่มีเหล่าพญานาคอยู่เนี่ยมันเปิด ช่วงนี้อาจจะมี ช่วงนี้เอ๋คิดว่าน่าจะมีหลายคนนะคะ ที่ฝันเห็นพญานาค เป็นไปได้ที่ว่าช่วงนี้น่าจะมี เอ๋เชื่อว่าช่วงนี้น่าจะมีหลายคนฝันเห็นแม่จากอดีตชาติ มีจากอดีตชาติที่เป็นพญานาค ก็เลยจะมาดูไพ่ค่ะ เพราะว่า คือที่เอ๋ฝันเห็นเนี่ย ก็เออเขาเป็นพญานาคนะ แต่ว่ามาให้เห็นแบบในรูปลักษณ์แบบนางฟ้า มาให้เห็นในรูปลักษณ์นางฟ้า เป็นผู้หญิงผิวขาวอมเหลือง แล้วก็สวยมาก หน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆ ดาราไทยชื่อคุณปิยมาศนะคะ หน้าตาจะคล้ายๆคุณปิยมาศสมัยสาวๆ คือหน้าจะหวานมากนะคะ แล้วก็ตาหวาน แล้วก็ผิวจะขาวเหลือง ผิวพม่าในตาแขกนะคะ ผมยาว นี่คือที่เอ๋ฝันนะคะ ทีนี้เอ๋เลยก็เลยจะมาดูดวงค่ะว่าที่เราฝันเห็น เอ่อ วิญญาณจากอดีตชาติเนี่ย การที่เราฝันเห็นวิญญาณจากอดีตชาติที่มีความเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย อยากรู้ว่า เออ เขามา เขามาทำไม อันที่จริงแล้วอะ ทุกมนุษย์ทุกคนเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ย เป็นหมื่นชาติแสนชาตินะ มนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว ในอดีตชาติต้องเคยเกิดเป็นคนจน คนรวย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเทวดานางฟ้า บางคนอาจจะเคย เอ่อ เกิดเป็นกษัตริย์ บางคนก็อาจจะเคยเกิดเป็น เอ่อ เชื้อพระวงศ์มาก่อน เคยเกิดเป็นเจ้าหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาดูไพ่นะคะ ว่าสิ่งที่เราฝันเห็นเนี่ยแปลว่าอะไร โอเค ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ เจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติ เป็นรูปนะคะ ไพ่ใบนี้จะเป็นรูปจิตแพทย์ สะกดจิตผู้หญิงคนนี้ เป็นการระลึกชาติโดยการสะกดจิต จิตจิตแพทย์เนี่ยต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ระลึกอดีตชาติได้ ก็เลยสะกดจิตเพื่อให้จำได้ แปลว่า เออ แม่ แม่ในอดีตชาติ ตัวคุณแม่ในอดีตชาติเนี่ย คือเขาอะอยากให้เราจำอดีตได้ เขาเลยมาหา ท่านต้องการให้เอ๋เนี่ยระลึกชาติได้ ต้องการให้เราเนี่ยจำเขาได้ ระลึกชาติได้ ท่านก็เลยมาหาจากที่เลือกไพ่เมื่อกี้ ส่วนไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นคนสองมิติ เป็นคนสองภพอะอยู่ได้ทั้งบนโลกมนุษย์ แล้วก็อยู่ได้ทั้งอีกภพหนึ่ง ก็คือพญานาคเนี่ย พญานาคเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งบนโลก แล้วก็อยู่ได้ทั้งในภพนาค มนุษย์เนี่ยสามารถไปภพนาคได้ โดยเฉพาะคนที่ว่ามีความเกี่ยวพันกับพญานาค เช่น ฝัน อาจจะฝันวิญญาณออกจากร่าง หรือเออถอดจิตไปฝันเห็นอะไรแบบเนี้ย ก็เหมือนอาจจะเป็นลักษณะคนที่แบบสามารถถอดจิตของตัวเองอะ คือบางคนเนี่ยฝันว่าไปสวรรค์ ฝันว่าไปนรก ฝันว่าไปภพบาดาลเนี่ย มันก็เกิดจากความที่ว่า ในอดีตชาติเนี่ยเราอาจจะมีความเกี่ยวพันอะไรกันบางอย่าง ก็เลยสามารถเห็นตรงนี้ได้ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือตัวท่านเนี่ยรวยมากนะคะ รวยมาก แล้วเหมือนท่านเนี่ย คือตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ส่วนใบนี้ก็เหมือนกับว่า เออ ตัวท่านเนี่ยเหมือนอยากให้เราอาจจะอยากให้เราเนี่ยทำบุญให้ ทีเนี้ยท่านก็มองว่าเราอาจจะว่างๆอะไรแบบเนี้ย ไพ่ใบนี้ก็คือว่าตัวท่านเนี่ยก็เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนเป็นคนใจดี ส่วนไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพวก เอ่อ รถยนต์หรือว่าอะไรเกี่ยวกับการซื้อรถอะไรสักอย่างนึงอะนะ ส่วนใบนี้เหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนตัวท่านเนี่ยกำลังมีปัญหาบางอย่าง ส่วนใบส่วนใบแรกเนี่ยเหมือนกับว่าคือตัวท่านเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะท่านก็เลยแวะมาหา คือเป็นที่ว่า มันเป็นที่ว่าตัวตัวท่านเนี่ยมีปัญหาบางอย่าง คือตัวท่านเนี่ยมีปัญหาบางอย่างอ่ะท่านก็เลยแวะมาเยี่ยม อาจจะอยู่ที่นู่นไม่มีความสุขก็ได้ คือถ้าจากไพ่เนี่ยเอ๋มองว่า เออเขามาเยี่ยมถ้าจากไพ่นะก็คือเขามาเยี่ยม เขามาเยี่ยมเพราะว่าอยากให้เราอะระลึกชาติได้ก็เท่านั้นนะคะ นี่คือจากที่ไพ่บอกอะแล้วเขาก็อาจจะมาเตือนเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้อาจจะอาจจะอยากมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องเออการงานการเงินสุขภาพของเราอะไรประมาณนี้อะค่ะไม่มีอะไรค่ะถ้าจากไพ่ก็แค่ว่าแวะมาเยี่ยมเฉยๆก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ